สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะทำการทดสอบโปรแกรม LED ต่อจากเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมีปุ่ม on กับปุ่ม off เราลองกดครับ เราจะได้ยินเสียงเปาะแปะ กด on เลยครับ กด off ครับ กด on ครับ เราจะมาดูไฟนะครับ ตามจังหวะ จะให้กดเร็วๆหน่อยฮะ เป็นจังหวะเต้นหัวใจเลย จึ๊บจับ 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 อันนี้ก็จะเป็นไฟที่เรา control ขึ้นมานะฮะ เราจะเห็นว่าอุปกรณ์ทั้งหมดของเราทำงานสมบูรณ์เรียบร้อย สามารถ control ได้ เราก็เปลี่ยนแค่หลอด LED เล็กๆ ตัวนี้นะฮะ เป็นไฟดวงใหญ่ ก็จะโชว์สวยๆ หน้าบ้านท่าน หรือจะเป็นวงดนตรีคอนเสิร์ตเล็กๆ อะไรก็ได้ครับผม ขอบคุณครับ จากไอเดียสร้างสรรค์ครับผม สวัสดีครับ